โอเค ต่อกับ EP 2 นะครับ จากรอบที่แล้วเนี่ยที่เรา คิดเอาไว้นะครับ ก็คือเป็น QD 1:10 นะ แล้วเราก็จะแปลงให้มันเป็นไฟฟ้านะครับ ทีนี้โจทย์ของรอบนี้รอบแล้วก็คือเป็นเรื่องของระบบขับเลี้ยวนะครับ แล้วก็การวางอุปกรณ์ ทีนี้เอาเรื่องของการวางอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดิมเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่จะใส่อยู่ใต้ท้องรถ ผมอยากให้คงสภาพเดิมไว้ ฉะนั้นผมก็จะ เปลี่ยนแปลงเรื่องของขนาดของห้องแบตเตอรี่ แบบนี้นะครับ ซึ่งห้องแบตเตอรี่เนี่ย ผม ขยายขึ้นมา เดิมเนี่ยจะใช้เป็นถ่าน 2A 5 ก้อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบต LiPo ซึ่งแบต LiPo เนี่ยมันมีหลายไซส์ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เยอะเลยใช่ไหม ทีนี้เนี่ย คือเนื่องจากมอเตอร์มันไซส์เล็กนะครับ ประมาณ 370 โดยประมาณ มันจะตัวเล็กกว่ามอเตอร์ไซส์ 540 ตัวอย่างยังไงดี อ่ะ นี่แล้วกัน นะครับ อันนี้ 540 เทียบยังไงให้เห็นชัดๆดี เห็นชัดไหมอ่ะ คือมอเตอร์เนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยมันเล็กลูกเล็ก อันนี้คือ 540 ของรถ 1:10 ทั่วไป คือมันจะใหญ่กว่ามากเลยทีเดียว เบลอเลย ไซส์พ่อไซส์ลูกเลยทีเดียว ทีนี้ ถ้าเราไม่ขยับมอเตอร์นะครับ เราก็จะขยับแบตได้ไม่มาก เพราะว่าถ้าเราใช้แบตก้อนใหญ่มากๆเนี่ย น้ำหนักก็จะเยอะตาม อย่างตัวเนี้ยเป็นแบตไซส์ 1:10 ทั่วไปมาตรฐาน hard case ก็จะไซส์ประมาณนี้แหละ นะครับ ประมาณความจุตั้งแต่ 4,000 ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ไซส์นี้ ตัวนี้เป็นไซส์ 2,200 นะครับ 3,000 3,500 อยู่ rate เนี้ยไซส์นี้นะครับ นะมันจะต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ เห็นชัดๆนะฮะ แล้วก็ไซส์ไม่เกิน 2,000 เนี่ย ก็จะเล็กลงมาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์ 3 เซลล์ 1,500 เหมือนกัน แต่ 3 เซลล์ มันก็จะหนาขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแบตซ่อมสร้างแล้วกันนะครับ ทีนี้ ด้วยตัวรถเนี่ยมันใช้มอเตอร์ไซส์นี้เนี่ย เราก็จะใส่แบตก้อนใหญ่มากไม่ได้ มอเตอร์มันอาจจะไม่รับนะครับ โดยเฉพาะ 3 เซลล์ไม่น่าจะรอด ผมก็เลยมองว่างั้นเอา up ขึ้นมาแค่ 2 step ก็คือให้ใส่ไซส์นี้ได้ กับ ไซส์นี้ได้ แต่เบื้องต้นผมจะใช้ไซส์นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่แค่2สาย จะเป็นตัวนี้ ถ้าเมื่อไหร่เราขยับขึ้นมาเป็น3สาย brushless เราจะใส่ลูกนี้ ฉะนั้น step ที่1คือเราใช้2สาย เอาแค่นี้ก่อน ฉะนั้นผมก็จะขยายห้องเครื่องเอาใช่ห้องแบตให้มัน ใส่ลูกนี้ลงไปได้แบบสบายๆนะครับ ก็ ทำเป็นห้องเก็บแบตเป็น อันนี้ผมดัดแปลงมาเป็น ถ้วยขนมเนี่ยทั่วไปนะครับ ที่มันจะสีประมาณใสๆเนี่ยพ่นมาเป็นเอาไปพ่นสีดำมานิดนึง แล้วก็มาตัดแต่งหน่อย ก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้แค่ตัว demo นะ ยังไม่ใช่ตัวสำเร็จนะครับ คือเอามาลองดูก่อน มันก็จะอยู่ในถาดนี้ได้พอดีนะ มีตัดแต่งบ้างเล็กน้อย แต่ก็พอจะใส่แล้ว พอจะใส่ได้แล้วกันนะครับ อยู่ในนี้ โดยที่ เรา ปิด ห้องเก็บแล้วไม่ติด แบบนี้ นะครับ ตัวนี้เรายังใส่อยู่นะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันกันฝุ่นกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง คือถ้าเปิดเลยก็ได้นะ แต่ว่าฝุ่นอะไรต่างๆมันจะลงไปได้ง่าย ก็เลยคิดว่า ปิดดีกว่า ก็จะลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับ รถก่อนทำนะ ก็คือมันจะดูเรียบๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ห้องแบตเราก็จะสามารถใส่ก้อนนี้ลงไปได้นะครับ จะมีสายไฟโผล่มาจากช่องนี้นะครับ แล้วก็จะเสียบปลั๊กตัวแดงตัวนี้ แค่นี้เลย ก็จะสามารถบรรจุตัวแบตเตอรี่ลงไปในห้องเคสเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสร้างจุดยึดแบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็จุดยึดแบตเตอรี่เดิมเนี่ยเขา มีช่องระบายความร้อนนะครับ ในส่วนของตัวเนี้ยเขาจะมีร่องตรงส่วนด้านข้างนะครับ เป็นฟิน ก็ทำหน้าที่ระบายความร้อนได้ด้วยของแบตเตอรี่ แล้วเนื่องจากรถมันยกสูง ฉะนั้นน้ำก็ไม่น่าจะเข้าห้องนี้ได้ นะครับ ก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่ง อนาคตถ้าเราอยากจะใส่เป็นแบต ตัวนี้นะครับ กับ speed 3สายเนี่ย พวก brushless เนี่ย เราก็ค่อยมา up เพิ่มนะครับ โดยการ เอา เคสพลาสติกใสๆเนี่ยพลาสติกอ่อนๆตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะสามารถใส่ตัวนี้แบบตะแคง มันจะเข้าไปอยู่ลักษณะแนวตรงแบบนี้ ซึ่งเราจะเตรียมพื้นที่เอาไว้นะตอนนี้คือยังไม่ทำนะ คือตอนนี้แค่ guideline ให้ทราบคร่าวๆก่อนว่าเราอะเอาแค่ แบตก้อนเล็ก สำหรับห้องนี้เท่านั้นนะครับ ห้องนี้เราใช้แบตก้อนเล็กก้อนนี้พอ แล้วก็ปิดเข้าไปแค่นี้นะ นี่คือห้องแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งดัดแปลงน้อยสุดๆ พยายามที่จะไม่ดัดแปลงอะไรมาก เพื่อให้มันแบบอยู่ในโครงสร้างเดิมนะครับ อันนี้คือห้องแบต ต่อมาเป็นเรื่องของระบบบังคับเลี้ยวนะครับ บังคับเลี้ยวเนี่ยอย่างที่ผมออกแบบไว้เนี่ย เราจะออกแบบให้มันสามารถจะถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้ servo stand นะครับ สีแดงๆตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ เงาๆ ก็เป็นขายึด servo นะครับ เพื่อให้มันสามารถจะถอดเข้าออกได้ในการ maintenance สมมติว่าเราต้องการอัปเกรด servo นะครับ จากตัวอนาล็อกเป็นแบบดิจิตอลหรือแบบกันน้ำหรือน้ำหนักเบาหรือแรงดึงสูงมากกว่านี้อะไรเงี้ย ถอดออกได้เปลี่ยนได้นะครับ สีแดงๆตรงส่วนนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย จะเป็นขายึด servo นะครับ เราใช้ขายึด servo ตรงส่วนนี้ในการยึด servo เอาไว้ แล้วก็ตัว servo เนี่ยนะครับ เราใช้ตัวคันชักนะครับ แบบ ดุกดิกแล้วกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียก servo saver นะ ซึ่งตัวนี้มันทำหน้าที่ก็คือแบบการกระแทกนะครับ ตัวที่เห็นเป็นเหล็กสีเงินๆในส่วนของตัวขา servo ตรงนี้ คือมันตัว arm เนี่ย มันจะมี2แบบ แบบตาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพลาสติกหรือโลหะก็แล้วแต่ แต่ที่2เนี่ย ก็จะเป็นขาลักษณะนี้นะครับ คือ มีตัวกันกระแทกนะครับ ให้มาเวลาที่รถเราวิ่งแล้วเราไปชนฟุตบาทหรือเกยหรืออะไรเงี้ยทำให้ล้อหน้าเราโดนเราหมุนทิศทางโดยที่พวงมาลัยไม่ได้ควบคุมเนี่ย มันจะป้องกันไม่ให้ servo เราเสียหาย แล้วก็ช่วยลดความเสียหายกับตัวถังด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานแปลงเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับหนึ่งละคือมันติดตั้งง่าย เพราะว่ามันจะเป็นขาแยกออกไปซ้ายขวาเลย ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะต้องใช้จุดยึด ซึ่งมันจะต้องมีข้อต่อเพิ่มมาอีกมันจะยุ่งยากกว่า ใช้แบบนี้เนี่ยจะง่ายในการดัดแปลงมากกว่านะครับ แล้วก็ได้เรื่องของระบบ กันความเสียหายของ servo กับตัวถังด้วย เพราะว่าตอนนี้เราทำการเพิ่มจุดยึดก็คือเราเจาะแชสซีนะครับ เพื่อยึดตัวขา servo เอาไว้กับตัวถัง ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้ถูกสร้างมา เราสร้างเพิ่มเข้าไปเนี่ยโดยการเจาะรูเพิ่มจุดยึดเนี่ยความแข็งแรงมันจะน้อยลง แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้เข้ามา ช่วยในเรื่องของการ ลดแรงกระแทกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวถังหรือตัว servo เสียหาย ส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวหลอดลิงก์ทั่วไปนะครับ รู3มิล ก็ใช้งานได้เลย ก็จะมายึดโยงกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน เพราะของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นหลอดธรรมดา หน้าตาก็คือ มันจะเป็นเหล็กถ้าดูจากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีตัวสะพานหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีตัวลิงก์ตัวนี้ เขาจะแค่เสียบเข้าไปอยู่ในร่องนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ เข้ามาเสียบไว้อยู่ในนี้ เป็นแบบนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้ มันจะมีระยะฟรีเยอะ แล้วก็ไม่สามารถปรับ มุมของล้อได้นะครับ พอเรามาใช้เป็นแบบนี้ เราก็จะใช้ ลิงก์นะครับ link rod คู่กันเนี่ย ก็จะสามารถที่จะ ปรับระยะของมุมล้อ toe in toe out ได้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาด้วย ผมว่ามันน่าจะดีกว่า ทรงมันก็เลยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูเนี่ยที่ออกมันก็จะออกรูเดิมนะครับ จะเห็นว่าช่องนี้มันจะเป็นช่องตัวถังเดิมนะครับ ก็ตัวคันชักตรงส่วนนี้เนี่ย แล้วก็ที่ตรงปีกนกเนี่ย มันสามารถจะผ่านลอดช่องนี้ได้นะครับ ก็ปัญหาเรื่องของคันชักก็จะไม่เกิด นะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ เขาเรียกอะไรทำลิงก์ออกมานะครับแค่ยึดหัวบอลไว้เฉย ตัวลิงก์ที่เป็นตัวชุดคันชักเนี่ยยังไม่ได้ทำ คือเวลามันมีน้อยนะอันนี้จริงๆก็ใช้เวลาทำไม่นานแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็น guideline คร่าวๆให้ดูก่อน เพราะว่าส่วนสำคัญแล้วเนี่ยคือของการแปลงแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ตรงส่วนของห้องเก็บแบตเตอรี่ แล้วก็ชุดบังคับเลี้ยวพอมอเตอร์กับเกียร์เนี่ยเราใช้ของเดิมทั้งหมดทั้งเซตเลยนะครับมอเตอร์เราอาจจะเพิ่มแค่ในเรื่องของตัวระบายความร้อนเพิ่มเข้ามานะครับเนื่องจากว่าทำแบบนี้รถมีความเร็วมากขึ้น ฉะนั้น มอเตอร์ได้รับภาระมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะติดตั้งอุปกรณ์ระบายความร้อนให้มอเตอร์เพิ่มเข้ามาอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะติดเป็นฟินระบายความร้อนนะครับ ส่วนพวกล้ออะไรต่างๆก็ยังใช้ของเดิมอยู่ โช้คอัพเนี่ยผมยังคิดอยู่เดี๋ยวอาจจะขอใช้ของเดิมก่อนก็คือแบบนี้ นะครับอาจจะใช้ของเดิมก่อน แล้วก็เพื่อจะได้เห็นเรื่องของการทำงานโดยรวมก่อนว่ารถมันวิ่งได้จากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยจะมาอัปเกรดเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับพวกโช้คอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามา เป็นตอนท้ายๆนะครับ ส่วนพวกฟังก์ชันไฟแสงสว่างเนี่ยที่มันจะติดกับตัวถัง body ได้เนี่ยนะครับ อันนั้นก็คือน่าจะเป็นตอนจบ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อน เพราะว่า มันอาจจะ ไม่ได้ทำ ถ้าเราเปลี่ยน body คือ body เนี่ยผมมี plan ไว้ว่า อาจจะเอา body อื่นมาใช้นะครับ คือเรามี body แบบพวกนี้อยู่ พวกนี้เป็น body นิ่มนะครับของทามิยาที่มันเป็นตัว M Chassis ซึ่งระยะฐานล้อเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงนะครับ ประมาณนี้ ก็มีแผนว่าอาจจะ เอามาแปลงใส่ มันจะได้เรื่องของน้ำหนักนะ แต่ว่า body มันเป็นทรงเก๋งไง ผมยังดูอยู่ว่า อาจจะเอา body ที่มัน เป็นทรงอื่นเอามาใช้ อย่างพวกอาจจะเป็น body ออตินอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาใส่เป็นล้อบิ๊กฟุต เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะว่า น้ำหนักของ body เนี่ย ตัว body แข็งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ คือน้ำหนักของตัวเนี้ยเทียบเท่ากับน้ำหนักของตัวแชสซีเลย คือจะหนักเท่ากันเผลอๆจะหนักกว่าด้วย ไม่รวมล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะอันเนี้ยอาจจะยกออกนะครับ แล้วก็เอาใช้ body แบบ นิ่มแทนที่เขาเรียกกันนะ จริงๆมันเป็น body โพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็ซึ่ง body แบบนี้มันจะน้ำหนักเบากว่าค่อนข้างมากเลยนะ คือ หนักแค่ประมาณ1 ใน 4เองอะ body แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เรื่องของความเร็วแล้วก็เรื่องของระยะยืนนะครับ ระยะยืนคือแบบ ระยะเวลาในการเล่นต่อรอบเนี่ยมันก็จะมากขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องแบกน้ำหนักของแบตของตัว body ที่มันหนักนะ แล้วก็เรื่องของศูนย์ล้อด้วย ไม่ใช่โทษทีจุดศูนย์ถ่วงของรถ เพราะว่าอย่างที่บอกไอ้ body เนี่ยมันหนักมากนะ เทียบกับตัวถังแล้วเนี่ยหนักพอกันเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่แน่ผมอาจจะไม่ติดชุดไฟในเรื่องของไฟแสงสว่าง แต่อาจจะมา อัพ เป็นเรื่องของการ ใส่ body นิ่มแทนนะครับ แล้วก็เอาไว้วิ่งแบบทางฝุ่นนะครับ เดี๋ยวขอ ดูอีกทีหนึ่ง เบื้องต้นก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อัพให้ดูก่อนว่าในส่วนนี้เนี่ยเราติดตั้ง servo แล้วนะครับ แล้วก็เดินสายไฟของมอเตอร์เนี่ยเพิ่มขนาดให้มันใส่กับ speed 2สายของรถ 1/10 ทั่วไปได้ ปลั๊กมันจะเป็นปลั๊กกล้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มห้องเครื่องโทษทีห้องแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะได้ใส่แบตเตอรี่ ที่ใหญ่กว่าขนาด 2A ก็ทำไว้สำหรับแบต 1,500 นะครับ ก็ใส่ได้ หรือแบตสัก 1,000 1,800 2,000 น่าจะพอใส่ได้นะ แต่ถ้าขยับขึ้นเป็น 2,000 ขึ้นไปอ่ะ 2,200 2,500 อะไรเงี้ย หรือ 3,000 แบบเนี้ย ห้องนี้จะไม่พอใส่แล้วนะครับ มันจะต้องมาใส่เป็นแบบนี้แทน ก็ใส่จากด้านล่างเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะวางแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องทำห้องตรงส่วนของเก็บแบตเตอรี่ด้านในเพิ่มนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเราจะยังไม่ใช้ เราจะใช้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ speed 2สาย เนื่องจากมอเตอร์มันตัวเล็ก แต่ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์เป็น brushless ชุดไฟเป็น brushless ผมจะขยับแบตนะฮะ วันนี้ก็ น่าจะเท่านี้ก่อนแล้วกัน EP นี้นะครับ ก็คืบหน้าขึ้นมานิดหน่อยนะครับจากรอบที่แล้วที่เราทำการรื้อชิ้นส่วน รอบนี้ก็สรุปว่าเรา ทำในส่วนของห้องแบต วาง servo วางชุดเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา ติดตั้งอุปกรณ์ในส่วนนี้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวางตัว speed และ receiver เบื้องต้นก็คือ speed เนี่ยน่าจะอยู่ตำแหน่งข้างในแต่ receiver เราอาจจะต้องไว้ข้างนอกนะครับเหตุผลเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันจะแน่นแล้วก็อย่างที่บอกผมต้องเผื่ออนาคตที่เราจะวางแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ฉะนั้น receiver อาจจะวางด้านบนนะครับ แล้ว receiver อาจจะเป็นรุ่นเก่า ฉะนั้นก็อาจจะต้องมีเสาอากาศทำเสริมขึ้นมาให้เขาเพื่อทำการติดตั้งเสาอากาศลงไปได้นะครับโดยที่เสามันไม่ร่วง ก็เดี๋ยวอาจจะต้องทำเพิ่ม ก็เบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ ข้างในจะได้กันน้ำได้นะครับแต่ว่า receive อยู่ข้างนอกและ receive มันอยู่สูงที่สุดของตัวถังรถ ก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องฝุ่นนะครับ เพราะรถมันก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควร ประมาณนี้ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับการทำรถ EP นี้นะฮะ ก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์เป็น guideline ให้กับคนที่อยากจะทำรถบ้างนะครับในการแปลงรถหลักการผมว่าไม่ต่างกันมากนะ เพราะทุกตัวที่ทำมาก็หลักๆก็ต้องทำตัวนี้แหละแบตเตอรี่กับ servo นะครับ ส่วนไอ้ speed กับ receiver ส่วนใหญ่แล้วก็จะหาที่ติดตั้งอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆกันได้ไม่ยาก แต่จุดสำคัญคือเนี่ยแหละหมู่ขับเลี้ยวกับแบตเตอรี่เป็นหัวใจหลักในการแปลงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำห้องนี้ไว้เนี่ยเวลาจะเล่นจริงเวลาที่จะปรับเปลี่ยนซ่อมบำรุงทำได้ยากมากๆฉะนั้นต้องเผื่อทำตรงนี้ไว้ แล้วก็ servo ก็เหมือนกันนะครับบางคนเขาก็ใช้วิธีการยิงกาวนะยิงกาวก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าอนาคตมันมีเรื่องของความเสียหายหรือการที่ต้องอัปเกรดไปเนี่ยหรือจะการทำความสะอาดรถในแต่ละรอบเนี่ยถ้าทำการยิงกาวไว้อะมันล้างยากนะครับมันถอดยาก ฉะนั้นทำเป็นจุดยึดไว้เนี่ยใช้น็อตแค่2ตัวยึด แบบนี้เหมือนกับรถ RC ทั่วไปเวลาคุณจะถอดทำสะอาดหรือจะ maintenance เนี่ยมันง่ายนะฮะ ก็ ให้ไว้เป็นแนวทางครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ EP 3 ก็น่าจะได้ลงชุดไฟ แล้วก็เตรียมวิ่งนะครับ ยังไงก็ฝากชมด้วยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ